เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดวันนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยทางรัฐเช็คสิทธิ์ล่าสุดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ผ่าน สอง เว็บไซต์นะคะ นั่นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท โก ดอท ที เอช กับ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท โก ดอท ที เอช ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ พร้อมข้อควรรู้สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์จะต้องทำอย่างไร และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ เช่นเคยอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โครงการลงทะเบียนบัตรคนจน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ทุกวันศุกร์นะคะ โดยในวันนี้ เจ็ด ตุลาคม มีการประกาศผลผู้ที่ลงทะเบียนรอบที่ สี่ นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กันยายน และจะประกาศรอบต่อไปทุกๆวันศุกร์ มาอัปเดตตารางประกาศผลตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี หกห้า นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ ห้าถึงแปด กันยายนนะคะ ประกาศผล สิบหก กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง เก้าถึงสิบห้า กันยายน ประกาศผล ยี่สิบสาม กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายน ประกาศผล สามสิบ กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กันยายน ประกาศผล เจ็ด ตุลาคมก็คือวันนี้นะคะ รอบต่อไป ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง หก ตุลาคม ประกาศผล สิบสี่ ตุลาคม ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม ประกาศผล ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ และผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า ตุลาคม ประกาศผล ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน หกห้า ผ่านเว็บไซต์ง่ายๆนะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช พอเข้าไปแล้วนะคะ คลิกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่วันเดือนปีเกิด จากนั้นคลิกตรวจสอบข้อมูล ระบบจะแสดงสถานะการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียน ว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ หรือลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้เรามาดูแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ หนึ่ง หากสถานะเป็นการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนเสียชีวิตแล้ว และมีใบมรณบัตรของคู่สมรส หรือหากสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากการตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้วพบว่า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนนะคะ โปรดตรวจสอบจำนวนบุตร และข้อมูลบัตรประชาชนของทุกราย แต่ข้อเท็จจริง แต่ข้อเท็จจริงก็คือบุตรของผู้ลงทะเบียนมีอายุเกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้ง และสอง หากสถานะเป็นสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจาก เนื่องจากกรณีอื่นๆ ผู้ลงทะเบียนสามารถ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตนะคะ หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องก็ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน สาม พฤศจิกายนนะคะ ท้ายสุดผู้ลงทะเบียนทุกคนที่ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งได้ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะคะ โดยสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนดังกล่าวได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตรวจสอบผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานนะคะ เมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วจะต้องทำอะไรต่อไปอีก นั่นก็คือช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ ผู้ผ่านคุณสมบัติรอยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธกส และออมสินเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และหากไม่ผ่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ต้องยื่นอุทธรณ์นั่นก็คือขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ หลังจากที่เช็คสถานะเช็คสิทธิ์ลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีมาดูสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะคะ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตณวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะมีค่าซื้อสินค้า สองร้อย และ สามร้อย บาท ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท ส่วนลดก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อรอบ สาม เดือน กรณีกลุ่มเปราะบางจะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือน เงินช่วยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนตามที่จ่ายจริงนะคะ เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครอบครัวตามที่จ่ายจริง เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครอบครัว เงินพิการผู้สูงอายุ สองร้อย บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หาบเร่แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็กจะได้ส่วนลดก๊าซหุงต้ม พี ที หรือปตท หนึ่งร้อย บาทนะคะ ที่ร้านจำหน่ายที่ร่วมรายการนะคะ เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้ และนี่ก็คือสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับเมื่อท่านผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ